อะไรที่ไม่เคยเห็นต้องได้เห็นกับผลงานศิลปะกว่า 1,000 ชิ้น ที่จะทำให้เราปลดปล่อยความเป็นเด็กมาเดินเล่นถ่ายรูปกับน้องๆที่หน้าตาโคตรเก๋แหวกแนวไม่ซ้ำใครเหนือจินตนาการจะต้องร้องว้าว กับนิทรรศการ Lost in Dome Land ของพี่โน้สอุดมแต้พานิชเข้ามาข้างในเราก็จะได้เจอกับผลงานที่ตั้งเรียงรายสีสันสดใสแปลกตาไอเดียดีดีๆปลากินเบอร์เกอร์หรือเปล่านะปิกาจูแบบใหม่แล้วอย่าลืมมาถ่ายรูปเช็คอินกับไฮไลท์เด็ด character พี่โน้ตตัวสีเหลืองใส่แว่นจมูกแดงแบบนี้โซนนี้ห้ามพลาดเป็นห้องที่มีผลงานศิลปะแปะเต็มห้องแอบกระซิบว่าเป็นมุมถ่ายรูปชั้นดีเลยบางอย่างเหมือนมาจากการ์ตูนนิทานหรืออะไรสักอย่างที่เราเคยเห็นตอนเด็กๆแต่ว่ามานำเสนอในรูปแบบใหม่ โอ้โหครีเอทีฟล้ำสุดๆแล้วพักจิบเครื่องดื่มสักครู่ที่ Pop Up Cafe Dome X Oh My God Master อันนี้อยู่ในงานเลย เอาจริงๆ การที่เราได้มาเดินชมผลงานสุด create แบบนี้ เหมือนได้พักผ่อนฮิวใจ พักเหนื่อยจากการทำงานไปได้ระดับหนึ่งเลยนะ ถ้าใครเบื่อๆอยากให้ลองมาปล่อยใจทิ้งความเป็นผู้ใหญ่ไปสักแป๊บแล้วมา enjoy สนุกกับเรื่องไร้สาระไปด้วยกันที่ The Pinnacle Hall ชั้น 8 ไอคอนสยามตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน ถึง 3 สิงหาคม 2568 กับนิทรรศการ Lost in Dome Land